Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงเวลานี้นะก็เป็นช่วงเวลาที่ว่างสุดๆเลยนะจากอารีกนะผมว่างสุดๆในที่นี้ก็คือว่าจริงๆตัวผมไม่ว่างหรอกก็มีงานทำอยู่ทุกวี่ทุกวันแหละแต่ว่าในเกมนี้ไงกิจกรรมก็ยังว่างอยู่นะผมอ่ะอย่าลืมนะผมไปทำกิจกรรมกันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะก็ เพียงเราเอาตัวกินพืชนะไปสู้ในรายการใดรายการหนึ่งก็ได้นะครับผมเราก็จะสามารถลุ้นรับการ์ดนะครับผมอาจจะได้การ์ดวิบวับติดเนื้อติดตัว ติดใครไปสักคนหนึ่งก็ได้นะผม <laughs> เป็นการ์ดของสายกินพืชทั้งนั้นเลยนะผมสำหรับใครที่อยากมีกินพืชที่แข็งแกร่งและทรงพลังนะทำง่ายๆตีแพ็คใดแพ็คหนึ่งก็ได้ที่ใช้กินพืชนะผม <laughs> เรื่องมันไม่ยากเลยมีแค่นี้แล้วก็เหลือเทศนะผมก็มีตัวเข้ามาใหม่เลยนะอริสตาเตอร์ gen 2นะผมอริสตาเตอร์ก็ได้เตเตอร์ก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะผม alligator ก็ได้ <laughs> แล้วแต่เราถนัดไงผมว่ามันไม่มีผิดมีถูกหรอกนะทุกคนนะเพราะว่าผมเรียกไม่เคยถูกเลย <laughs> น้อง FC ก็คอยแก้อยู่ประจำนะผมอ่ะก็มีทั้งปลดล็อกแล้วก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมนะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะที่เข้ามานะผมอย่าลืมไปแลกกันนะผมสำหรับใครที่มีอะไรพร้อมนะอ่ะมา แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับผมของวันนี้นะเพื่อแต้ม Clash of Titan ของเรานะผมสมัยนี้เราก็จะตีชิงเตาซอรัสนะครับผมนะ สุดยอดการใส่พืชหัวมะเงก <laughs> ไม่ใช่หัวมะเงกหัวสากกระเบือนะครับผมนะตาดอกแบงก์ก็สวยงามมากเลยนะอ่ะไปมาลุ้นกันดีฝ่านะผมกับศึก แบงค์เขียวเสี่ยวไม่ได้นะผมไปลุยกันดีฝ่านะผม ข้างในนี่แข็งแกร่งจัดๆเลยที <laughs> สำหรับไอ้แพ็คนี้ ช่างมันจะแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็สู้ได้อยู่แล้วล่ะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ เราจะต้องมีนุกวะเราต้องมีนุกที่แข็งแกร่งเลยนะชิบหายแล้วนุกแข็งแกร่งผมแทบไม่มีเลยนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ <laughs> ถ้าเป็นสายเนื้อแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเนี่ยผมก็น่าจะพอไหวแล้วแหละพอฟัดพอเหวี่ยงนะน่าจะสู้ได้อยู่อ่ะไปลุยกันดีกว่านะผม มาอยากจะรู้เหมือนกันว่าฉันจะล้มแกได้หรือไม่สไปโนซอรัส gen 2นะครับผม1,800กับ1,300ยังไงล้มเราไม่ได้อยู่แล้วเก็บ stack ไว้หนึ่งเนี่ยผมมา ตัวใหญ่มาก <laughs> เมื่อเทียบกับเราถือว่าใหญ่มากเปลี่ยนตัวนะผมเอาตัว1,800ออกมาโอเค โจมตีไหม โจมตีว่ะโอเค เอ้ยเจ็บนิดนึงอ่ะเจ็บจุงอ่ะ แล้วก็ป้องกัน1-2นะผมเหลือไว้หนึ่งไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องให้ตัวนกออกมาพังงาดว่ะ <laughs> พูดเลยต้องให้ตัวนกออกมาพังงาดว่ะชิบหายแล้ว เราจะดักมันดีไหมหรือว่าเราไม่ดักมันเราจะเก็บมันทั้งหมดด้วย โคม่าสเปนัสเลยดีกว่าผมว่าน่าจะเก็บได้หมดไป 1,300เหมือนกันนะ ยากเหมือนกันนะ <laughs> เรียกว่าจะเก็บได้หมดมันก็ยากเหมือนกันนะ ได้เลยอะโถเอ้ยเรามั่นใจในลูกทีมเรานะครับผมมาป้องกัน2นะผมมันมี3ดูซิมันจะโจมตีผมไหม ไม่โจมตีโอเคมาแล้วป้องกัน1 2 3 4 5เลยนะผมแล้วก็เหลือไว้3โอเค เอ้ยมันมี6ว่ะ ตายแล้วมันมี5 <laughs> นึกว่ามี6ลืมไปแต่นั้นมันมี3นะถึงจะมามี4นะผมเอ้ยโดนกัดสบาย <laughs> แกตายอย่าอยู่เลยนี่ต้องเอาบิดมาเล่นแล้วนะครับผมสังหารมันซักโจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่พอต้องโจมตียัน4นะครับผมโอเค แต่ก็ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่แน่จิกก็ให้เรียบร้อย มันเหลือ2ตัวเราเหลือ3นี่ถือว่าได้เปรียบจัดๆเลยสำหรับแพ็คแบงค์เขียวนี่ยิ่งเล่นแม่งยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> เรียกว่าสไปโนโหดมากโจมตี4โดนก็ให้แล้ว ลงไปแล้ว ก็อย่างว่าแหละมันก็โหดตามตัวเรานะครับผมยิ่งเรามีการโหดเท่าไหร่ฝั่งตรงข้ามก็โหดมากขึ้นไปแล้วนั้น โจมตี1โจมตี2โจมตี3วงเล็บนะว่า3ใบสุดท้ายเนี่ยผม3ใบหัวแถวอะมาแก่งตาม3ใบหัวแถวนั่นแหละโอเคมา <laughs> สเตกูร้อนนะผมโคตรสวยเลยทีเดียวอยากได้จะจานเลยนะผมในเฉพาะ level max เนี่ยผมก็ยังไม่มีโอกาส ตายอยู่ดี <laughs> แต่ไม่กลัวฉันมีโคเมอร์สปินัทยังไงล่ะ ก็ไอตัวตะกี้แหละเอาไปแปลงร่างไงตายอย่าอยู่เลย เราต้องมี พาโลโลปัส gen 2นะผมกับสไปโนซอรัส gen 2นะผมจึงจะสามารถทำ โคเมอร์สไปแคมปัสไม่ใช่โคเมอร์สไปนัทนะผมโอเค จริงๆผมไม่มีทั้งสไปโนซอรัส gen 2นะผมแล้วก็แคมปัสก็ พาโลโลปัสก็เลเวลยังน้อยนิดนะผมแล้วก็ ยังไม่ได้ปลดล็อกนะแต่ถามว่าผมมีได้ไงผมก็ตีสู้ในลีกนะครับผมปลดล็อกมันมาปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียกว่าปลดล็อกไปแล้วอ่ะคิดดู เราต้องมีน้ำสักตัวว่ะมันจะได้ไม่เปลี่ยนมานะมันง่ายแล้วทีเนี้ย ยกแรกที่ยากชิบหายเลย <laughs> อะไรจะยากขนาดนั้น เราต้องมีนกสักตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้นะผมแล้วก็ 5,000 เลยนะแล้วก็โอ้โหต้องมีน้ำใส่โหดเลยนะ 7,100 นะผมก็ 6,200 นะแต่ว่าเราต้องรับ damage ตัวหลังใช่ไหม รับ damage ตัวหลังนี่ เราถ้ารับได้ทีหนึ่งมันก็สวยแล้วนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเอากินเนื้อที่มัน น้ำไม่ใช่กินเนื้อตัวนี้800ไม่น่าไหว <laughs> ไม่น่าไหวเลยผมจะเอาจระเข้แดงไปก็แล้วกันน่าจะโอเคว่ะ OP ไปเยอะเลยไม่เสี่ยงดีฝ่าเนี่ยผมไปลุยกันดีฝ่า แค่นี้ก็พอได้อยู่โอเค ทีนี้เราประมาทไม่ได้นะผมต้องรับการโจมตีก่อนหนึ่งครั้งนะผมเพราะว่ามันเริ่มทีหลังนี่ stack มันเยอะกว่าเรานะผมดังนั้นมันมีสิทธิ์โจมตีใส่เราได้เลยเอ้ย บันไลแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดอ้าวป้องกันหนึ่งว่ะว้ายแล้วทำไมมึงไม่ปรึกษากูวะเนี่ยให้มันได้อย่างงี้ดินี่ถ้าเราโดน3เราไปเลยนะผมมีอาการว่ะมีประเด็นอ้ายรอดแล้ว <laughs> ในที่สุดฉันก็เก็บ stack จนครบสักที เรียกว่าเสี่ยวจัดๆเลยทีเดียวมันมี6โจมตีแน่ๆนะครับผมน่าจะโจมตี5เหลือ1โจมตี6โอเคเป็นบอทที่ดีมากฉันรักนาย ตายไปเลยนะผมโอเคแต่ว่าก็สวยโลนแล้วเรามีคอหอยพอกอยู่ยังไงก็ไม่กลัวนะผมโจมตี1โจมตี2โจมตี3ยังล้มไม่ได้ <laughs> ต้องโจมตียัน4เลยนะผมแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลยโอ้โหเลือดมันเยอะมาก 5,600 จิกเข้าไปนี่นะ นี่ขนาดลด damage ไปแล้วนะยังเหลือ900ฝ่าเลยนะผมเรียกว่ามันตีส่วนได้สบายๆเลยตัวนี้ 1,200 นะผมปกติแล้วเซราโตนี่ เลือดมันจะเยอะมาก damage มันจะน้อยนะผมแต่ตัวนี้เลเวล106เรียกว่าสะเทือนจิตใจเลยทีเดียว <laughs> มา แกทั้งสองตัว เรามาเผชิญหน้ากับจระเข้บิดแดงของฉันซะหน่อย ให้มันรู้กันไปว่าใครกันแน่ที่จะกล้าแกร่งกว่ากัน 1,900 นะผม ผมไม่กล้ารับ2ทีนะผม1 2 1 2 3เหลือไว้1นะผมไม่กล้ารับ2ทีนะผมกลัวเกิน 2,200 นะไม่แน่ โอเค โอ้ยเหลือ975นี่ถ้ามันโจมตีเกิน 2,200 แน่นอนนะผมโจมตี2ดีแล้วแหละ <laughs> ป้องกันจัดๆไปก่อนโอเค งำผมเห็นแล้วโจมตี4นี่ โจมตี3นี่มันได้ 6,000 หน่อยๆนะผมโจมตี4ถึงจะล้มได้นะผมแต่ว่าก็สบายแล้วมันไม่เหลือ stack แล้วนะครับผมนี่แน่เอารอจังเรียบร้อยเลเวล790บ้าที่สุดเลยทีเดียว <laughs> แต่ก็ OP ไปแล้วนะครับผม อ่ะ ยกสุดท้ายแล้วครับผมกับการยากเย็นเหลือเกินสำหรับไอ้แบงค์เขียวบ้าน <laughs> เรียกว่านับวันมึงจะยากไปไหนเนี่ย เราจะต้องมีน้ำสักตัวมึงเพื่อให้มันเปลี่ยนมานะผมดังนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่น้ำตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ต้องเลือดเยอะด้วยไง ไม่งั้นมันจะไม่ยอมเปลี่ยนมานะผมสไปโนซอรัส gen 2อีกแล้วแล้วก็เลเวล41เลยล่ะเกิน1เลเวล <laughs> โปเซราโตซอรัสนะผมเนี่ยเกิน1เลเวล <laughs> โอเคแล้วก็นันดานี่ อีกแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนมาเราจะต้องใช้นกคุ้มนะผมโอเคแล้วก็ใช้น้ำตัวที่เดือดจัดเลยโหดจัดๆเลยนะผมน่าจะ OP แล้วแหละไปลุยกันดีฝ่านะผม ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวมานี่เราก็ ยังพอสู้ได้นะ <laughs> ก็ยังพอสู้ได้นะ919 92 18ถ้าเราไม่รับนี่เราก็ยังอยู่ได้นะถ้าเราอยู่ได้แน่นะ <laughs> วงเล็บก่อนว่าอยู่ได้แน่นะได้สิไม่ถึง 2,500 หรอกเชื่อเด็กเชื่อนะทุกคนนั่นไงมันไม่เปลี่ยนตัวจริงด้วยอ่ะโจมตี2นะครับผมเอ้ยเราเกือบไปนะ <laughs> เกือบไปเหมือนกัน1 2เหลือ1นะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะควบแน่นมันเอง <laughs> ถ้าเอากันอย่างเงี้ยได้เราเปลี่ยนตัวแล้วนะครับผมนะมี 1,500 ไม่เท่าไรไม่เท่าไรโจมตี1นันดาสุคัตนะผมสบายเราเก็บครบแล้วนะสำหรับ stack นะผม 6,100 เลยทีเดียวยังไงนกเราต้องตายไม่ได้นะผมเพราะเจ้าผมมันยากมาก 6,100 เนี่ยโจมตี3ไปสิครับอาการนี้ มันไม่เหลือ stack แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะผมเสร็จโกเสร็จโกนี่ไม่เหลือแน่นะ <laughs> จำผิดจำถูกอยู่นะผม โจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายป้องกัน1นะผมแล้วก็เหลือให้เพื่อนหมดเลย เอ้ยไม่เหลือจริงๆด้วยนึกว่าเหลือนี่นะ 6,600 นะผม อ่ะทีนี้ก็ปัญหาน้อยลงแล้วนะครับผมเพราะว่าเหลือแต่เนื้ออย่างเดียวไง <laughs> แล้วตัวนี้เลือดไม่เยอะเท่าไหร่โจมตี4ไปสิครับ มาสบาย <laughs> ฉันจะขยำพวกแกให้หมดเลยโจมตี1โจมตี2แล้วก็ อุ้ยรับได้2ทีสบายๆอ่ะเรียกว่าสุดจัดแหละตายอย่าอยู่เลยนี่นะ นั่นไงเห็นไหมรับได้สบายๆนะผม2ทีแต่ว่า3ทีนี้ก็สุ่มเสี่ยงจัดๆแต่ว่าผมมี stack 4ล้มได้สบายๆแล้วชนะแล้วนะครับผม <laughs> เสร็จโกเอาแบงค์เขียวมาให้ฉันอยู่นี่ ตายซะเถอะก็แพ็คเมื่อเช้านะผมทำให้ผมเสีย200นะแต่ว่าก็ได้การ์ด regen ระดับ3นะดังนั้นขอทวงคืนแบงค์เขียวหน่อยละกันโอ้โห 31,000 เลยเหรอ ชนะไปแล้วนะครับผม ด้วย จิ้งจกน้ำของผมนะครับผมอ่ะมาเปิดกันดีกว่าอุ้ย50เฮ้ยได้คืนนันตาเห็นนะผมแฟน JW ได้ JW แถมนะผมโอเคก็4แต้มแล้วนะทุกคน <laughs> กับ Cat of Titan นะผม ถ้าใครมีอะไรก็ พอดีกว่านะสำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันพูดแค่นี้ละ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วไงก็มันจบแล้วนะครับผมนะพอดีฝ่านะก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วเฟย